อายุน้อยร้อยล้าน Academy ฉลองครบรอบหนึ่งปี กับปรากฏการณ์ครั้งสำคัญใน Young Self-Made Millionaire แกะรอยร้อยล้าน ครั้งแรกที่โค้ชแถวหน้าของเมืองไทย จะมาแกะรอยความสำเร็จของนักธุรกิจร้อยล้าน เพื่อปั้นให้คุณเป็นสุดยอดนักธุรกิจแถวหน้ารุ่นใหม่ มาสร้างธุรกิจให้เติบโตอย่างมีระบบ รวยได้แบบมืออาชีพกับงานสัมมนา Young Self-Made Millionaire แกะรอยร้อยล้านเสาร์ที่ สาม กันยายน สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ หก ห้า สอง สาม แปด หนึ่ง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท อายุน้อยร้อยล้าน อะคาเดมี่ ดอท คอม สนับสนุนโดยเวโรนาไพเวทวิลล่าหัวหิน เอ็น วาย ซี New York Clinic กว่าจะมาเป็นเจ้าแม่โบรกเกอร์ประกันภัย รายใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน ดูแลลูกค้าครบวงจร ทั้งรถส่วนตัว และรถสาธารณะกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ราย จุดเริ่มต้นของเธอจะเป็นอย่างไร ไปติดตามพร้อมๆกันครับ
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ตลาดท่าเรือนะครับจังหวัดหนองคายแห่งนี้นะครับกับบรรยากาศสบายๆริมน้ำโขงเข้าเรื่องเลยครับกว่าจะเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ
ครับ
จนถึงวันนี้นะครับผมชีวิตวัยเด็กๆของคุณอู๋เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อเริ่มต้นชีวิตของอูนะคะอูเนี่ยเดิมแล้วเป็นคนจังหวัดหนองคายโดยกำเนิดเลยมีพี่น้องทั้งหมดสี่คนอูเนี่ยเป็นลูกคนสุดท้องพ่อแม่อูแยกทางกัน
ครับผม อืม ครับ
ตั้งแต่ตอนอูยังอยู่ในท้องของคุณแม่พ่อก็เอาไปสองคนแม่อูก็เลี้ยงสองคนตอนที่ยังอยู่ในท้องนั้นคุณแม่ก็ต้องเลี้ยงคุณยายด้วยใช่
ครับ คุณแม่เลี้ยงดูทุกคนในครอบครัวเลย
ใช่ใช่ถูกต้องค่ะ
ครับ
เป็น
ไม่ทราบว่าคุณแม่ทำงานอะไรอะครับ
คุณแม่ขายอาหารตามสั่งนะคะ
รายได้ต่อวันเท่าไหร่ครับ
วันละสองร้อยค่ะ
วันละสองร้อยบาทแต่ต้องเลี้ยงดู
สอง
ใช่
คนถึงห้าชีวิตด้วยกัน
ครับ
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
วันละสองร้อยก็คือเดือนละประมาณหกพันบาท
หกพันบาทเท่านั้น
อือฮึ
มันพอไหมครับสำหรับการใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นในวัยเด็ก
ถามว่าพอไหมตอนนั้นก็ไม่พออะค่ะตอนเด็กๆก็คืออูกับพี่สาวอะต้องห่อข้าวไปกินที่โรงเรียนเพราะคุณแม่ไม่มีเงินให้ไปกินที่โรงเรียนห่อข้าวเหนียวกับไข่ต้ม
ครับ
กันไปทานที่โรงเรียนคือถุงเท้าที่บ้านอื่นเขาไม่ใส่แล้วก็คือขาดเนี่ยคุณแม่จะไปขอเข้ามาแล้วก็เย็บให้ลูกไปใส่ที่โรงเรียนเสื้อผ้า
ของเก่าของเขาเหมือนของใหม่ของเรา
ถูกต้องเลยค่ะอูจำความได้ตอนที่เก้าขวบเนี่ยต้องไปตลาดให้คุณแม่ปั่นจักรยานไปตลาดแล้วก็ได้ของมา ก็มาช่วยคุณแม่ทำกับข้าวก่อนถึงจะมีโอกาสที่จะไปโรงเรียนทำอย่างเงี้ยอยู่ทุกวันทุกวัน จนอูอายุจนถึง มัธยมพอมัธยมเสร็จแล้วอูก็ได้เรียนหนังสือได้เรียนหนังสือเนี่ยค่าขนมเราไม่มีค่ะ
ครับผม
แม่ไม่มีค่าขนมให้
แล้วเราทำยังไงอะ
เราก็ทำรายงานให้เพื่อน
รับจ้างทำรายงานให้เพื่อน
รับจ้าง ถูกต้องค่ะรับจ้าง
เพื่อหาเงินค่าขนม
ใช่ค่ะ
คิดตังค์ให้ไงฮะ
อืม
ได้ตังค์กี่บาทฮะ
เล่มเล่มละห้าบาทค่ะ
เล่มละห้าบาท
เล่มละห้าบาท
ลูกค้าเยอะไหมครับ
เกือบทั้งห้องค่ะ <laughs> เกือบทั้งห้องเลยค่ะ
โอ้อยากจะมีเพื่อนอย่างนี้จังเลยอ่ะ ฮะ
แน่นอนว่าเราจะต้องเป็นเด็กที่เรียนเก่งที่สุดในห้องนะสิ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ครับอันนี้ต้องขอถามครับไอ้วันที่เวลาเปิดเทอมเนี่ยเพื่อนๆเขาใส่เสื้อใหม่กันนะแล้ว
เออ
ค่ะ
เราอ่ะไม่มีเสื้อใหม่แล้วก็มีรองเท้ามีถุงเท้าที่เกิดจากการที่คุณแม่เอาของเขามันเย็บชุนด้วยซ้ำอ่ะเรารู้สึกน้อยใจบ้างไหมอะ
ค่ะ เรารู้สึกไม่น้อยใจแต่ภาคภูมิใจมากกว่าว่าคุณแม่ทำทำอย่างนี้ให้เราเพราะคุณแม่ทำได้ดีที่สุดในจุดๆนั้นแล้ว
ตอนนั้นครับจุดมุ่งหมายในวัยเด็กครับเราคิดว่าเราจะทำอะไรเพื่อสามารถที่จะดูแลคุณแม่ในอนาคตต่อไป
ตอนแรกมีเป้าหมายในเรื่องการเรียนต้องสอบเข้าวิทยาลัยให้ได้วิทยาลัยเทคนิคให้ได้ตอนนั้นเป็นวิทยาลัยเดียวที่มีอยู่ในจังหวัดหนองคายคนจะแย่งกันเข้าเยอะมากต้องทำยังไงก็ได้ให้เข้าสาขาบัญชีได้เพราะในตอนนั้นคิดว่าสาขาบัญชีเนี่ยจบออกมาไม่ตกงานแน่นอนถ้าไม่ตกงานก็ต้องหาเลี้ยงดูคุณแม่ได้คุณแม่ก็จะไม่ลำบาก
อืม ครับผม
ตั้งเป้าแล้วจบมาฉันจะเป็นนักบัญชี
อืม
ยากไหมในการสอบเข้าแล้วจะเป็นนักบัญชีนะตอนนั้น
อืม โอ้ยากเหมือนกันนะคะเพราะคนสอบเป็นพันคนนะคะก็สอบเข้าได้ค่ะสอบได้เป็นที่สองของโรงเรียน
สอบเข้าติด
โอ้โห
โอ้โห
วิทยาลัย
ฮะ
ค่ะ
อันดับสองของวิทยาลัยเลยที่สอบเข้าได้อ้าวแล้วทีนี้คุณแม่ก็ไม่มีสตางค์ในการส่งค่าเล่าเรียนให้กับเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เราทำยังไงล่ะทีนี้
เราก็ยึดอาชีพเดิมก็ยังทำรายงานอยู่แล้วก็ตอนนั้นก็ยืมเงินกองทุนเพื่อการศึกษา
กยศให้ตังค์ประมาณกี่บาทนะฮะ
ของอูตอนนั้นได้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อเดือนหนึ่ง
ต่อเดือน
ต่อเดือน หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อเดือนเป็นค่าเล่าเรียนค่าใช้จ่ายในการเล่าเรียนทั้งหมด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราทำไงบ้างครับกับหนึ่งหนึ่งพันหกร้อยบาท
ให้แม่หมดเลยค่ะ
ให้ให้แม่หมดเลย
อ้าว
หนึ่งพันหกร้อย บาท
ค่ะใช่ค่ะเพราะแม่มีภาระมากกว่าอูหลังจากเลิกเรียนมาอูก็รับสอนพิเศษเด็ก
สอนพิเศษเด็ก
อ่าสอนพิเศษเด็กเด็กประถมสอนวิทย์คณิตน้อง
ครับ อืม
ค่ะได้เดือนละพันห้าระหว่างที่สอนพิเศษเด็กนั้นเราก็ปิ้งลูกชิ้นขายหน้าบ้านรายได้วันหนึ่งเนี่ยก็จะประมาณวันละร้อย
อืม
อ่าต้นทุนก็จะประมาณเจ็ดสิบบาทก็ยังเหลือสามสิบบาทไม่พออุปกรณ์การเรียนหลังจากนั้นเสร็จก็จะมีช่วงฝึกงาน
อืม ครับ
ช่วงฝึกงานเราก็ฝึกงานกับบริษัทประกันภัยแห่งหนึ่ง
อือฮึ
ค่ะก็มีรายได้ในช่วงฝึกงานด้วย
ครับ
ก็ให้คุณแม่
จบอายุเท่าไหร่ครับใช้เวลาเรียนกี่ปีครับ
อ่าตอนนั้นจบอายุสิบแปดปีตามเกณฑ์ค่ะ
ฮะ
ตอนนั้นเรียนปวส
ทำงานนะครับ
อ่าตอนนั้นก็เริ่มทำงานบริษัทประกันภัยที่ตัวเองไปฝึกงานอยู่
เป็นนักบัญชีของบริษัทประกันภัย
ใช่ค่ะเป็นเสมียนสมัยนั้นเขาเรียกว่าเสมียน <laughs> สามพันค่ะ
ครับผม อ่าได้เงินเดือนเท่าไหร่ครับ สามพันบาท
สามพันบาทเสมียนบัญชีต้องทำอะไรบ้างฮะ
ธุรกิจประกันภัยนะคะก็ลงรายรับรายจ่ายของบริษัทค่ะแล้วก็ช่วยงานเคลมของบริษัทคือในการเขียนเอกสารเบิกใบเคลม
ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นยังครับกับเดือนละสามพันบาท
อ่ายังไม่ดีขึ้นค่ะแบ่งครึ่งหนึ่งให้คุณแม่อีกครึ่งหนึ่งอู้ก็เอาไว้ใช้ส่วนตัว
อืม
พันห้าร้อยบาทต่อเดือนนี่พอครับ
ต้องพอค่ะ ไม่พอไม่ได้อูทำงานอยู่ที่ออฟฟิศก็จะทานข้าวไป
พกข้าวจากที่บ้านไปอ่า
ที่บ้าน ข้าวค่ะอ่ะฮะตอนเช้าทานไปเลยตอนเที่ยงพกไป
ทานไปบ้านไป อืม
ครับ
ค่ะตอนเย็นมาก็มาสอนพิเศษก็ต้องทานอยู่อยู่ที่บ้านอยู่แล้ว
แล้วจากนักบัญชีมันเปลี่ยนมาเป็นตัวแทนประกันได้ไงครับ
มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่นั่งอยู่ออฟฟิศ มีคุณยายคนหนึ่งเขาลูกเขาอะค่ะ โดนรถกระบะเฉี่ยวชนแล้วรถอีแตนเนี่ย ลงข้างทาง
อืม
แล้วทำให้ลูกชายเขาอะคอหักตาย
อุ้ย
คอหักตายเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ คุณยายอายุแปดสิบ
คุณอายุแปดสิบ
แปดสิบกว่า
อยู่กับลูกสองคน
อยู่กับลูกสองคนมีลูกชายคนเดียว คุณยายก็มาที่บริษัทประกันภัย
ครับ
พี่ๆที่บริษัทประกันภัยอะค่ะ เขาก็บอกว่าให้คุณยายไปใช้สิทธิ์ที่อื่นเอา เพราะว่าลูกค้าไม่ทำ
ลูกค้าไม่ได้ทำประกัน
ไม่ทำประกันภัย
อืม
มันช่วยไม่ได้อยู่แล้ว เราก็นั่งมองพี่เขาคุยกับคุณยายแล้วไล่คุณยายออกจากร้านแล้วมีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมต้องทำ ทำกับคุณยายแบบนี้ ทั้งที่คุณยายนี่ก็แก่แล้ว เราสามารถที่จะช่วยเหลือคุณยายได้มากกว่านี้นะ เรารู้อยู่ว่ามันยังมีกองทุนทดแทนที่สามารถใช้ได้ในส่วนนี้ เราก็เลยขออนุญาตหัวหน้างานที่นั่นว่าหนูขออนุญาตไปช่วยคุณยายในการตั้งเบิกลักษณะแบบนี้ที่กองทุนทดแทนนะคะ อุ๊ก็เลยขออนุญาตเขาบอกว่าไม่ให้ไปก็มันไม่เกี่ยวกับเราบอกแล้วไงมันไม่เกี่ยวกับเรา ถ้าเธอไปฉันจะหักเงินเธอ
อืม
เพราะว่าไม่เป็นไรค่ะก็หักเลยค่ะตามสบายแล้วก็ว่าอย่างเงี้ยลูกก็พาลูกคุณยายเนี่ยไปแจ้งความก่อนแนบใบมรณบัตรแล้วก็พาคุณยายไปเบิกที่กรมสมัยก่อนเขาเรียกว่ากรมการประกันภัย แล้วก็คุณยายได้เงินมา สามหมื่นห้าพัน บาทใน
โอ
สามหมื่น้ห้าพันบาท
ส่วนของกองทุนทดแทน
ครับผม
เรามองธุรกิจประกันไว้ธุรกิจประกันมันช่วยคนได้มากมายขนาดนี้
อืม
ทำไมคนไม่ทำให้มันเกิด สิ่งที่มันดีๆขึ้นนะคะ
อืมให้เกิดผลประโยชน์กับ
ครับ
ในตอนนี้
ผู้ทำประกันได้มากที่สุด
จากเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับถือว่าเปลี่ยนมุมมองแล้วก็เปลี่ยนชีวิตของคุณอูเองเลยครับ
ค่ะใช่ค่ะ เปลี่ยนไปเลยค่ะตอนแรกที่เราคิดว่าเป็นพนักงานบัญชีมีรายได้ที่มั่นคงเลี้ยงดูคุณแม่ได้แค่นั้นจบแล้วแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ค่ะเราเห็นเหตุการณ์นั้นแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราเรา
ครับ
เราต้องมีธุรกิจธุรกิจที่สามารถตอบโจทย์หรือ ตอบสนองความต้องการของประชาชนได้ของลูกค้าได้อะค่ะ
อืม อืม
ที่จะไม่ต้องทำตัวเหมือนเป็นแค่บริษัทประกันภัยซื้อมาขายไปอย่างนั้นจบไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
ตอนนั้นมุมมองเปลี่ยนไปแล้วฉันไม่อยากเป็นนักบัญชีแล้วอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจบริษัทประกันภัยที่สามารถช่วยเหลือลูกค้าของเราได้ดีที่สุดตอนอายุเท่าไหร่ครับ
อืม อืม
อายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ
โห
อายุยี่สิบห้า
เดี๋ยวนะเด็กอายุยี่สิบห้าคิดจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
เออ
เด็กวัยนั้นน่ะไอ้ธุรกิจมันคืออะไรความยากง่ายที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเรารู้สึกไงบ้างครับตอนนั้น
มันยากมากนะคะที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจในในในลักษณะแบบนั้นเราก็เริ่มมา
อืม นั่นน่ะสิ
มาแปลมันเป็นตัวหนังสือออกมา วางดีเทลมันมาว่ามันต้องใช้อะไรมั่ง
อืม อืม
คิดด้วยว่ามันต้องใช้เงิน หมื่นห้าพัน แน่เลยเพราะเราต้องไปเช่าพื้นที่สองต้องใช้ความรู้ที่เรามีเพราะการเปิดเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของตัวเองอะค่ะต้องมีใบอนุญาต
อ่า
จากคปภ.อะค่ะคณะคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยแล้วก็ต้องมีเวลาเพราะตอนนี้เราไม่มีตังค์เลยตอนนั้นคิดอย่างนั้น
อ๋อก็คือมีความฝันอยู่ในใจและฉันจะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจ
อ๋อ อืม
ใช่ค่ะ
ของฉันให้ได้ ต้องทำไงต่อ
เก็บเงินเลยค่ะ
เก็บเงิน
<laughs> ต้อง
เก็บ
ก่อน
เก็บเงินก่อนตอนแรก
เงิน
เงินเดือนสามพัน
สามพัน
อ่าให้แม่ครึ่งหนึ่งเหลือพันห้า
ให้แม่พันห้าใช่ค่ะ
การจะมีเงินเก็บ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ย เก็บอยู่นานไหมฮะ ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
เก็บอยู่สองปีค่ะ
สองปีกับเงินหนึ่ง
สองปี
ใช่
หมื่นห้าพันบาท
ใช่ค่ะสองปี
เส้นทางในการเดินทางสองปีเนี่ยผ่านอะไรมาบ้างครับกับเงินหนึ่งหมื่นห้าพันบาทที่จะได้มา
หนึ่งหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเนี่ยก็คืออูต้องทำงานพิเศษละอ่าต้องงานพิเศษละอ่าสองก็คือความรู้เราต้องมีความรู้เราต้องแน่นเราต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ด้านประกันภัย
ต้องหาให้ได้ทำงานพิเศษอ่า ครับ
เราถึงจะไปสอบใบอนุญาตได้อบรมตัวแทนอบรมนายหน้าที่ไหนเนี่ยเราก็ติดสอยห้อยตามพี่เขาไปแต่บางทีพี่เขาก็ไม่อยากให้ไปหรอกเขาก็บอกว่าจะไปด้วยทำไมพี่ไม่มีเบี้ยเลี้ยงพิเศษให้นะเราก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูตามพี่ไปช่วยเฉยก็ได้ให้หนูทำอะไรก็ได้ขอให้หนูได้ไปอยู่จุดๆนั้น
อืม อืม ครับ
ครับ
ถ้าอู้ไปอยู่จุดๆนั้นแล้วอู้ก็จะได้ความรู้
ทราบมาว่าการสอบใบ cer เนี่ยสอบยากมากหลายๆคนต้องใช้เวลาหลายครั้งถึงจะสอบผ่าน
อืม
ต้องค่ะ
ส่วนใหญ่เขาสอบกันกี่ครั้งถึงจะผ่านนะครับ
ส่วนใหญ่แล้วอย่างได้คุยกับเจ้าหน้าที่นะคะบางคนถึงสิบครั้ง
แล้วคุณอุสอบกี่ครั้งผ่านครับ
สอบครั้งเดียวค่ะ
ครั้งเดียวผ่าน
ก็คือตลอดสองปีเนี่ยเก็บเกี่ยวความรู้ไปเรื่อยเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ระหว่างทางที่เก็บเงินก็ใช้เวลาสองปีนั้นให้คุ้มค่าที่สุดสองปีแล้วตอนนี้มีเงิน
อ๋อ ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทแล้ว
ตอนแรกที่ครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะลาออกเลยค่ะ
ลาออกจากงานประจำ
<laughs> ลาออกเลยค่ะเพราะต้องมาทำความฝันของตัวเองให้สำเร็จรู้สึกเสียวๆรู้สึกเสี่ยงไหมรู้สึกเหมือนกันค่ะแต่เราต้องมีความมุ่งมั่นที่จะทำความฝันของเราให้ได้เราต้องแกร่งแกร่งกว่าความกลัวที่อยู่ในใจเรา
คนชอบแบมือให้หมอดูกำหนดชะตากรรม แต่คนบางคนกำโลกทั้งใบอยู่ในมือตน อุดม แต่พาณิชย์ อยากทำธุรกิจให้เกิดให้ดังต้องเสริมดวงให้แรงกับอายุน้อยร้อยล้าน Academy ทริปนี้มีแต่เฮงภาค สอง ลงพื้นที่สำรวจดวงตลาดและงานแฟร์ณเมืองย่างกุ้ง พิเศษสำหรับทริปนี้เสริมความแกร่งทางธุรกิจกับนักโหราศาสตร์ที่คนเมียนมายกให้เป็นอันดับหนึ่ง โอกาสพิเศษในการเข้าพบท่านทูตพาณิชย์ ชมงานเมียนมา Build and Decor สองพันสิบหก มาเสริมดวง สร้างชื่อ สร้างตลาดสู่ความสำเร็จแบบมืออาชีพ หกถึงแปด ตุลาคม สอบถามและสำรองที่นั่งโทร ศูนย์ แปด สาม เก้า แปด เก้า หก แปด สอง สอง
เพียงแค่กดปุ่ม subscribe นี้ก็สามารถติดตามชมรายการอายุน้อยร้อยล้านได้ตลอดเวลานะครับ กดเลยครับ